พิธีกรประจำ
โหวันนั้นรู้งี้ตามไปสักก็ดีแล้วเลิกตั้งดึก
ตั้งกล้องไว้
อยู่เมเจอร์รัชใช่ปะล่ะ
อ๋อใช่
มีคนเห็นหน้าเขาส่งรูปมาแต่แบบว่านึกว่าเสร็จแล้ว
แต่จริงๆแล้วอะ เลิกประมาณ6 โมงเองนะ ไม่เลยค่ะ ไว้เปิ้ลมาช้า
น้ำกินหนังปลาป่ะ
เอาอ่ะกลัว
มึงตายแล้วนะ
ไม่มันดูน่ากลัว พี่พอทำไมไปดูเรื่องนั้นล่ะเมื่อคืน
เจ้านายชอบดูหนังมากวันนั้นพี่ดูเรื่องนั้นแล้วก็ดูอีกเรื่องหนึ่งที่ อีกเรื่องหนึ่งอะที่มันเข้าพร้อมๆกันอะ
ผู้หญิงอะเหรอจีนปืนปะ
ที่ ที่เป็นค้ายา ที่ตัดหัวด้วยอะที่แบบว่าโหดๆอะดูสองเรื่องแบบพอออกจากเรื่องอันนั้นใช่ปะก็เข้าอีกเรื่องหนึ่งต่อเลยอะเขาชอบดูหนังมากขนาดนั้น
รอกินพี่ตากันเนี่ยน้ำทำรายการพิธีกรไงรายการอาหารเนี่ยเอาดิ
วันนี้นะคะอยู่ที่โคโค่วอล์กและเทวีค่ะ
ทำแบบซันนี่อ่ะขอกินก่อนนะคะอะไรอย่างเงี้ย
จ้าลง BTS มาเนี่ยเลี้ยวขวาถึงเลยแต่ว่าต้องอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งที่ไปสยาม
ทางออกที่เท่าไหร่คะ
ฮะ
ทางออกที่เท่าไหร่คะ
ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> พี่ก็ไม่ได้ดูนะ
ลงฝั่งแบริ่งนะ เสร็จแล้ว
ร้าน
อันนี้คือร้านไหนเนี่ย
บอกว่า
ร้าน
เราสามารถซื้อสเต็ก
อยู่ติดถนนเลย
มากินที่นี่ได้ตอนกลางวันเพราะว่าไม่มีคนอยู่
ร้านเนิร์ดนี่ป่ะ
เพราะว่าร้านข้างหลังขายกีตาร์ ก็โอเคอะค่ะ ถ้าเลยนะ ถือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็น breakfast ที่หนักไปหน่อยแต่ว่า ไม่ขนาดเลยหรอ นี่ซุปเห็ด เป็นซุปเห็ดที่ ใสมาก
เย็นมากแล้ว
ใช้เย็นมากแล้ว
ไม่เย็น ก็ยังพออุ่นนิด
รสชาติของเห็ดหลินจือ
ๆหน้าตาแบบอร่อยมากเลย
อร่อยอะ
รสชาติของเห็ดหลินจือที่ ซึมเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าเราเพิ่งไปกินบนสวรรค์เลย
ขนาดนั้น
อุ้ยทำกินแล้วหิว
เราเพิ่งรู้ว่าซุปเห็ดเนี่ยเป็นอาหารจีน เรานั่งเก็บไว้ มาต่อกันที่ ขาดไม่ได้เลย
ปาปริก้าอีกแล้ว
ฮะ มันบด
พอแล้ว
เอา อย่าดิอ้วน จะเอาไหม
อย่าดิอ้วน
เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับทุกมื้ออาหารของทุกคน บอกเลยว่า ใช่ไหมพอผงชูรสมาเยอะหนูก็เลยจะกินผงชูรสกรอบปากง่ายๆไม่ต้องกินอันนี้เราเปลือง
น้ำ พี่ได้ไปถุงหมดแล้วเหรอ
หมดยัง
ยัง
ถ้าหมดนี่พี่ก็หง
ค่อยๆกินค่อยๆกินแต่มีช่วงหนึ่งที่คนให้ปาปริก้าหนูเยอะมากแบบเยอะมาก
แล้วอยู่ดีมันก็หายไป
แล้วก็ไม่ให้อีกเลย
ก็โดนสั่งไง
ใครอ่ะ
มีแล้วกันเขาสั่ง
ใครสั่ง
พี่เป้บอกผงชูรสเยอะ
เป้บอกว่าผงชูรสเยอะ
พี่เป้สั่งห้ามปาปริก้าหนูเหรอ พี่เป้เหมือนอาม่าหนูเลย
นอกจากเป็นป้าแล้วเป็นอาม่า
หนูว่ามีเสื้อตัวหนึ่งที่หนูอะชอบมากตอนแบบมัธยมอะหนูชอบ สีชมพูแบบชมพูแบบกลีบกุหลาบอะ ชมพูที่มันชมพูโรสอะแล้วมันมีเสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งสีนี้เลย หนูใส่ทุกวันประมาณครึ่งปี แล้วอาม่าก็คือแบบเสาร์อาทิตย์เราก็ใส่ไปเรียนพิเศษเสาร์อาทิตย์ก็คือต้องใส่ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อะ แล้วอยู่วันหนึ่งเราก็ไม่เจออีกเลย เราก็ลืมไปแล้ว แล้วว่ามาอีก2 ปีต่อมาเราไปค้นเสื้อผ้าเว้ย ซ่อนไว้ในหลืบในสุดที่แบบคือยังไงไม่มีทางเจออะ เฮ้ยทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยเอาเสื้อเราไปซ่อนอะ
ใส่บ่อย
พี่เป้ก็สั่งห้ามบาร์บีก้าหนู
อ่า
อี
เป้มันก็คือปลาแล้วแหละแต่ไม่มีโอเมก้า
เออเป็นปลา
แม่หนูว่าห้ามกินลูกอม
มีโอเมก้าด้วย โอเมก้า ปลาโอเมก้า
จริงเหรอ มีปลามีปลาใช่
ใช่ปลาโอเมก้าพี่เป้
น้ำเอาเรื่อยไหม
หรือว่าโอเคโอเคมันโอเคอยู่ หรือว่าให้หนูกินลูกอมแล้วก็แบบ
ใส่
เลิกกินอันนี้แล้วกินลูกอมแทน จริงเหรอแต่ลูกอมมีแต่น้ำตาลนะ ลูกอมมีแต่น้ำตาลนะแล้วก็ฟันผุ
เออดมฟันผุเลยนะ
ต้องกินพอประมาณแล้ว
ฟันขาวแล้วฟันขาวแล้ว
ใช่ฟันขาวแล้ว โดนคุณหมอด่า แต่ว่าตอนนี้มีหมูติดฟันอยู่หนูจะไม่ยีฟันให้ใครดูให้ คุณหมอดุมากเลยนะคะหมอแนนและหมอ เพื่อนหมอแนน
จำชื่อไม่ได้อีกตามเคยจำชื่อ
เออหนูว่าจำชื่อเขาได้แล้วนะ
ไม่ได้นะที่เขาเห็นคลิปเขาน้อยใจนะ
เออไม่หนูว่าจำชื่อพี่เขาได้แล้วนะ วันนั้นหนูก็คุยกับพี่เขาแต่หนูก็ลืม
ชื่ออะไรวะเดี๋ยว
มินมะ
ชื่ออะไรนะ
พี่มินมะ มอม้าเมย์อะไรสักอย่าง
ไม่ใช่พี่เมย์นั่น
ไม่ใช่ อุ้ย
พี่ก็ฝากว่า
พี่เขาฝากถึง
พี่ก็ฝากถือไว้เถอะหนู
พี่ก็ฝากถือ
ไม่ พี่เหรอคะ
น้องที่ทำ
เดี๋ยวหนูจะรีวิวให้น้องของพี่เขาทำเอง
ไม่ต้องให้พี่ชิมพี่ชอบชิมอันเนี้ยสีเนี้ยพี่ชอบ
อันเนี้ยเหรอ
กินสิแบ่งที่มาก
เราชอบกินอันนี้
อ้วนนะ
นี่ไม่ชอบกินช็อกโกแลต
ช็อกฝัด
อ้วน
โอ้กินคำในที่เหลือมันก็พี่กิน
ฮะมีช่วงหนึ่งที่ชอบดูหนังมากๆแล้วก็จะไปเช่าซีดีแล้วร้านขายซีดีก็จะขายขนมปังอยู่ข้างๆก็ซื้อช็อกฝัดอันตอนเนี้ย ยาวเงี้ยกับหนังสามเรื่องวันหนึ่ง
ง่าย
ชิล
ที่ไหนที่นู่นเหรอ
โคราชแล้วก็โดนแม่แบนแม่ด่าวันๆนั่งดูแต่หนังแล้วกินขนม อีซ่อมอันนี้มันอ่อนแอมากเลยอะ
อืม เฮ้ยไปกินสเต็กกันเถอะครับ
ชาบูเหรอ ไปจองร้านก่อนแล้ว
แล้วก็ให้น้ำกินอย่างนี้
เพราะหนูก็อยากกินชาบูด้วยอ่ะ
ปะ
ถ้าหนูไปได้ที่ไหน เราจับ
ขาออกแล้วกัน
สุดยอด
อ่ะจืดจืดลงมาดิ
เอ้ย
จืดจืดเดี๋ยวจืดค่ะ
ก็ให้มันมีน้ำมันจะได้ไม่ต้องกินน้ำเยอะไม่ปวดท้อง
มันไม่ดีต่อกระดูกหรือเปล่ากินมากๆอ่ะ
ให้ มันจืดๆไปหน่อยดีแล้วไม่อ้วนนะ
ก็ทำให้ดูคลิปผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยกินเป๊ปซี่ครั้งแรกแล้วก็ร้องไห้
ช่องสามมาช่องสามมาออก
ดี
ก็เขาดีใจไงเขาไม่เคยได้กินไง
จ้าจัง
อ้าวจ้าอุ้ย
จำไม่ได้เลยเมื่อกี้
โอ้จำไม่ได้เลยอ่ะ
นึกว่าพี่เอ็ม
พี่อลก
อุ้ย
อุ้ย
หอมแล้ว
เออจันผอมลง
จันผอมลงมากเลยลูก
น้ำตัดผมเดียวเนี่ย
จัดแย่งพี่น้ำกินเลยลูก
จ่ายกินปาปริก้าให้หมดเลยลูก
เฮ้ยแกกินสิ
ใจปาปริก้าไหม
จันแย่งกินปาปริก้าหน่อย
จันคุมอาหาร
เอ้ยใจเย็น
ใจเย็น
ฉันหน้านิดเดียว
โอ้โหอยากต้องกินเอง
จะบอกว่าน้ำน่า
ไม
เอามาด้านหลัง
่เท่ากัน
น้ำควันตาปา
อะไรอ่ะ
ฉันหน้านิดเดียว
เอาด้านหลังขึ้นมาลูก
เขาขี้เกียจไปเบอร์
มันก็รู้อยู่ไหมว่า
กินหมดมันก็รู้ดีนี่หว่า
อะไรนะ
เอาไม่ได้ถูก
ไม่แบ่งใครอ่ะกินไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเบอร์
กลัวจัดแย่
ไม่ใช่เขาให้กลับ
เอา
คือแหละ
ด้าน
พี่น้ำต้องใจเย็น
พี่น้ำต้องใจเย็น
นั่นแหละฝากจากสนใจซาลาเปา ไม่ซาลาเปา
ใช่กินกินช่วยกินหน่อย
ปาปริก้าจันแย่ง
ไม่รู้จะกินอะไรเลย
มันบดนะ
ไม่
ซุปเห็ดนะ เฟกนะเฟรนช์ฟรายเฟก
จันบอกว่าจะกินสลัดค่ะ
ปาปริก้า
จานเอาสลัดไหมลูก
เอา
เอาสลัดไหม
มีไก่ไหมแบบสลัดไก่ สลัด
สลัดไก่
ไก่ทอดไก่อะไรไก่
มีอยู่แล้ว
ถาม น่าจะมี เอาอะไรก็ได้ค่ะ ไม่เอาที่เป็นแป้ง อะไรนะไม่เอาที่เป็นแป้งไดเอทอยู่
ไอคนที่กินแป้งไปสองก้อน ไม่เป็นไรกินไปเถอะ
เนาะหมูหอมแล้วกินได้อีกเดี๋ยวอ้วนก็ค่อย
พี่สนับสนุนเอาที่หนูสบายใจอ่ะ
มันอ้วนหลายช่วงไง น้ำไปด้วยกับ
ที่มันบดน่ากินมากเลย
อะไรอะไร
เดี๋ยวเราไปกินกันมากพี่ตั๊ก
กินกันกินกันแบ่งกันกินกินได้ กินไม้ซุปเห็ดหลินจือ
เสาร์ที่แล้วทำซุปเปอร์จิ
ซุปพี่ซุป
อะไรซุปเผ็ดเผ็ดเผ็ด
ซุปเห็ด
เอามาทำอะไรฟักทอง อ๋อ เราแกะสวยมาก เอ้ยแกสวยอ่ะ
ช่วยสนใจรายละเอียด แกะเป็นเหรอ
เราลืมไปเนาะแกเป็นแกไม่ได้มีเทียนเหรอทำไมแกไม่ใส่เลยเหรอ
เดี๋ยวน้ำแกะให้ดูหน่อยเรามีอุปกรณ์
ทำไม
น้ำบอกขอยืมมีดมาหั่นสเต็ก
เออ
เออไปยืมซ่อมมาด้วยแล้วไปคืน
ไม่เป็นไร งั้นขอดูหน่อยดิดีมาดีหันไป
ยืมมีดแกะสลักมาหั่นสเต็ก
ลี่มีดกับซ่อมนะลี่
บอกเดี๋ยวเอามาคืนขอยืมหน่อยซื้อมาแล้วไม่ได้
ได้ด้วยเหรอ
ได้สิ
ไม่เอาเกรงใจเขาเราซื้อ
ก็ยืมแล้วก็ไปคืนเขาไง
เราก็ซื้อเข้ามาลูก
ห้องซ้อมคือตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิเนี่ย
มีแต่ร้านข้าว
เนี่ย
นี่ไงข้างๆเนี่ย
ห้องซ้อม
อ๋อห้องซ้อมนี่ไง ห้องซ้อมเหรอห้องซ้อมตรงนี้ลูก
นี่ไปข้างหลัง อ้าว เราเนื้อ
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
ไม่ใช่แล้ว กลัวทักษิณ
ฮะ
ถ่ายจันด้วยไปฝากนี่ชีดิ
แพนด้าข้างหลัง
ไปฝากฟ้า
ก็ข้างหลังไง อะไรชี้ตรงไหนชี้คนละฝั่งแล้วชาบูกันปะเนี่ย ฝั่งนู้นไง ฝั่งไหนฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
เออเดี๋ยวขอคลิปน้ำให้น้องข้าวดีกว่า
ก็เข้าไปก่อน ไปแบ่ง
รอยบินแล้ว
ฝากน้องวาจ่ายได้ปะล่ะ เขาเหมือนกัน ก็ตื่นแบบ สุดๆก็9 โมง
จริงเหรอ ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอีกว่ะ ทำอะไรทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร แบบคือมันจะรู้สึกว่า นอนต่อไม่ได้แล้วก็จะลุกมาตอน9 โมงกว่าแต่ก็แบบอยากนอนต่อ ก็ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำก่อน
มันเห็นในรูปยังคะว่า
อ๋อหมายถึงว่าแบบไม่เคยนอนยาว
น้ำอวบ
เออไม่นอนยาวไม่ได้ นอนยาวแล้วมันจะรู้สึกแล้วว่าตอนกลางคืนอ่ะ
ไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นเลย
จันเหมือนพี่เลยพี่ก็ไม่ได้
เป็นนิสัยคนแก่เว้ย
โอ้
เดี๋ยว ยังไม่แก่ไหม
ใครแก่เดี๋ยวโดน จริงพอ6 โมงกว่าๆนะรู้สึกตัวทุกวันเลยนะแล้วก็นอนนอนต่อไม่ได้แต่ถ้าจะมาง่วงอีกทีแบบบ่ายๆอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้นอนสักวันเพราะว่าต้องออกไปธุระตลอดเลยอะ
จริงเหรอ หนูจะเป็นแบบว่าถ้าต้องตื่นเช้าทุกครั้งเวลาเนี้ยมันก็ตื่น
แต่ส่วนใหญ่ก็4
ทุกเช้าเวลานี้
โมงเย็นนะ
เช่นแบบ
อ๋อไปเรียน
ไปถึงไปโรงเรียนอย่างเงี้ยมันยังไงเราต้องตื่นเวลาเนี้ยเออเราก็จะแบบ รู้ตัวไม่ตื่นสายมาก
ไปแบงค์กัน ทำไมผิดกันวะ
อยากแบบว่านอนแบบ9 โมง10
นี่แบบ 7:30 เลยอะ
โมงเงี้ยทั้งๆไม่มีอะไรนะไม่เคยทำได้เลยอะ
เราสามารถนอนยาวได้ถึง6 โมงเย็นเลยอะ
เชื่อ
นอนคือกะไม่ทำอะไรแล้วกะออกตอนกลางคืนอย่างเดียวว่างั้น
ไม่ได้ออกไปไหนตื่นมาก็นอนอืดอยู่ในห้องแล้วรู้สึกว่าชีวิตกูเกิดมาทำไม เศร้ากินแล้วก็นอนอืดดูทีวี ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้อะก็เลยหุ่นกลับมาเป็นอย่างนี้
ใช่ไหมพี่นกถามว่าอ้วกอวบ
ทำไมไม่เห็น
ต้องไปแต่
เห็นเปล่า
อ้วน
ก่อนพี่ซานีก็เป็นอย่างเงี้ยนอนดึกอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าเล่นผับแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ทุกเช้าตี 5ก็ต้องตื่นแล้วว่าจัดรายการเช้าอ่ะ
ถ้าเราคนมาจ้างถ้ามีคนจ้างก็ตื่นเช้า
อ๋อวันนั้นบอกรับจ้างแต่งหน้ารับปริญญาใช่ไหม <laughs> พี่เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่จะรับทุกวันเลย
มีใครมาจ้างไหม
ไอ้ยี่ ไม่เห็นจ้างเลย จ่ายค่าแท็กซี่ให้ด้วยตอนขาไปรับปริญญา
วันนี้ไม่มี AR มาใช่ไหม
น้องใครอ่ะ
ไม่ตื่นแล้วนะ ห้องฉัน
บอกไปแล้วตรงนี้ที่มีโปร
เห็นคำว่า on off ไหม
เห็นแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่ามันต้องหมุนอะไรอ่ะโอ้โห เอไม่ออกมา
ว่าคือไม่รู้จักอะไรรู้จักหน้า
หน้าใช่หน้า
เอ้ยเก่งว่ะ
เอา
เป็นไม้แขวนนะ
เดียววะ